ค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นแอปแปลภาษาของ เอ ไอ ค่ะ เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็กดดำเนินกันต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็บล็อกแอปไม่ให้ติดตามค่ะ แล้วก็กดกากบาทค่ะ จากนั้นก็พิมพ์ข้อความไปได้เลยค่ะ ข้อความที่เราเลือกที่จะแปลค่ะ ตัวอย่างนะคะก็จะแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษค่ะ คำที่เราเลือกนะคะก็คือคำว่าคุณครูค่ะ และนี่นะคะก็ภาษาอังกฤษก็จะขึ้นแปลอยู่ตรงข้างล่างค่ะ
Teacher. Teacher.
กดฟังเสียงได้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่านักเรียนค่ะ ก็กดฟังเสียงภาษาอังกฤษได้ด้วยค่ะ
Student.
ต่อไปนะคะเป็น เอ ไอ ที่ให้เราพิมพ์ให้ เอ ไอ ช่วยแต่งค่ะ ก็คือเราเลือก เราเลือกคำที่เราจะให้ เอ ไอ ช่วยแต่งได้เลยค่ะ พิมพ์ไปได้เลยค่ะ ตัวอย่างนะคะเราจะให้ เอ ไอ ช่วยแต่งประโยคภาษาอังกฤษหนึ่งประโยคค่ะ เกี่ยวกับการเรียนค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะกดส่งไปเลยค่ะ แล้วเราก็บอกหัวข้อไปค่ะว่าจะให้ เอ ไอ ช่วยแต่งอะไร ก็กดส่งไปแล้วนะคะ แล้วก็จะนี่นะคะ ก็จะมีประโยคขึ้นมาตรงนี้เลยค่ะ
Studying and learning are essential part of personal growth and development.
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะ แอปสำหรับ เอ ไอ ช่วยแปลภาษาค่ะ